เอาละค่ะโบกมือหน่อยจ้าเออสวยมากค่ะ เดินมาขึ้นเลยค่ะโอเคค่ะไปค่ะ นี่ค่ะณเดชน์ก็มาดูหนังนะคะ ดูเรื่องอะไรดีคะพี่ณเดชน์ค่ะ ไหน นู่นน่ะเหรอทิดน้อยอะเหรอมาดูตารางก่อนค่ะดูตารางตรงนี้นะคะ พี่ยาย่าดูเรื่องอะไรดีคะพี่ยาย่า
ไม่รู้ อยู่วินั่งแค่
ครับ ลงสองซ้ายมือนะครับ
ไปลงสองซ้ายมือเร็ว
อะไร
นี่ค่ะ เชิญนี้เลยค่ะ
มีป่ะเนี่ยมีป่ะ
ด้านนี้เลยค่ะเดินไปเลยค่ะ เชิญค่ะ
ไปนะเปิดปิดแล้ว
E นะคะเราไปที่ E ตรงนี้เลยค่ะมาค่ะเร็ว
ไปไหนอ่ะ
ตรงไหนนะคะ E
We need to be quiet. And move.
เลี้ยงดูดิอะไรอ่ะ ถึงแล้วเร็วมานี่เอา
You and I are gonna get hug.
ถึงแล้วอ่า
ลืมตาไม่ได้เลยอ่ะกลัว
เด็ดมือหน่อย ไปหนังเรียบร้อยแล้วนะคะ
เดี๋ยวนะ พี่ เดี๋ยวก่อนพอไม่มีที่จับ
เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปเดินเล่นกันต่อนะคะ ไปค่ะยาย่าโบกมือหน่อยจ้าณเดชน์โบกมือหน่อยเออ เดี๋ยวเราก็ไปเดินเล่นกันแป๊บหนึ่งนะคะแล้วก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ เอาเลยค่ะ เลือกเอาเลยค่ะนี่ที่คีบค่ะเดชยาย่าคีบให้ณเดชน์หน่อย อ่าไหนมั่งจ้าเลือกเลยค่ะ คลิปได้ไหมคะ โอเค เดี๋ยวรับค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวไปทานข้างนอกนะคะ เอาไปค่ะเดินค่ะ ใส่ไปก่อนให้หาข้างนอกนะคะ โอเคค่ะ แล้วกลับแล้วนะคะ เรารอบหน้ามาใหม่นะคะยาย่าบ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย เด็ดบ๊ายบาย บ๊ายบาย โอเคค่ะ